เลนเลนแกทำอะไรอะ เลนนี่เลนหยุดนะนี่เลนแกจะบ้าหรือไงจะมาทำลายข้าวของเขาทำไม เลนของเขาที่ไหนนี่มันเงินจากการหักค่าตัวเลยทั้งนั้นน่ะนี่แกพอได้
นั่นแหละมึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดหยุด
ถ้ามึงไม่หยุดกูจะเรียกนักข่าวมาแฉสันดานของมึงว่าเลวแค่ไหน
เลน พอแล้ว
เจ๊พอเถอะเจ๊ ของแค่นี้โถเงินที่แอลซื้ออาหารแจกหมาพิการมันยังมากกว่านี้เลย แต่ยังไงก็ตามก็ต้องขอบคุณเงินล้านด้วยนะคะ จริงๆแล้วอะ ถ้าเรนกับคุณแม่รอสักนิดนึง ก็คงไม่ต้องเสียเงินล้านนี้หรอกค่ะ
นี่คุณแอลหมายความว่าไงคะ
คุณแม่คะนักปั้นอย่างแอลจะต้องมาง้อลูกสาวคุณแม่เหรอคะ โธ่ อย่าว่าแต่คนอื่นเลย นางเอกในโมเดลลิ่งเดียวกันยังสู้เขาไม่ไหวเลยจนต้องใช้วิธีแก้ผ้านอนกับแฟนเขาเพื่อจะเอาชนะเขาแล้วอย่างนี้เหรอแอลจะต้องมาเสียดายลูกสาวคุณแม่โธ่
นี่คุณแอลพูดอย่างนี้หมายความว่าไง
คุณแม่คะ ถ้าใช้หัวสมองคิดสักนิดหนึ่งนะ ก็คงจะรู้ว่า ถ้าแอล want ลูกสาวคุณแม่แอลคงไม่ปล่อยให้มันเงียบข้ามคืนอย่างนี้หรอกค่ะ แล้วฉันก็ต้องขอบใจเธอด้วยนะปลาทู ที่คาบข่าวไปให้คุณแม่ว่าฉันเรียกทนายมาทำให้ทุกคนคิดว่าฉันกลัวว่าเลนจะหลุดจากโมเดลลิ่งฉัน
คุณแอลรู้ด้วยเหรอคะ
เธอเห็นเขาบนหัวใช่ไหม ถ้าไม่เห็นก็แปลว่าฉันไม่โง่ การเป็นนักปั้นคือการหาจุดดีของคนแล้วปั้นจุดดีนั้นอะมาเป็นผลประโยชน์ ฉันก็เลยใช้ความปากสว่างของเธอส่งข่าวที่ไม่จริงให้กับคนที่กำลังจะหักหลังฉันไง
คุณแอลค่ะคุณแอลปลาทูขอโทษนะคะคุณแอล ปลาทูจะไม่ทำอีกแล้วนะคะคุณแอลปลาทูจงรักภักดีต่อคุณแอลคนเดียวนะคะ
แล้วก็อยากรู้ไหมว่าเขาเรียกทนายความมาทำไม โง่
<laughs> เพื่อเช็คสัญญาไงจ๊ะ เช็คดูว่าถ้าฉันจะไล่เธอออกจากโมเดลลิ่งก่อนกำหนดฉันจะต้องเสียอะไรบ้าง
อะไรนะ
โถเรน นี่เธอคิดว่าฉันไม่ทันแผนเธอกับเพียวงั้นเหรอ ที่ฉันยืนอยู่จุดนี้ได้มันไม่ใช่เพราะว่าฉันมานั่งสะสมสแตมป์นะจ๊ะ ฝากบอกทางเลือกใหม่เธอด้วยนะ ถ้าเขาคิดว่าการฉกเธอไปจากโมเดลลิ่งฉันจะทำให้โมเดลลิ่งของฉันเนี่ยพัง <laughs> มันคิดผิดจ้ะ
สงครามยังไม่เริ่ม แล้วพี่รู้ได้ยังไงคะว่าเพียวคิดผิด